สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เฮาก็มาฮอด ป่าเห็ดแล้วครับ คนก็หลายหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันเห็ดพวกผู้เพิ่นได้เนาะครับเนาะ โอ้ย ครับมาเบิ่งครับ ลงรถแล้ว อะไรแล้วก็นำก่อนนะได้เฮ็ดหยังอันนั้น โอ้ย ลงรถบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เก็บแต่เห็ด ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เห็ดเพิ่นครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาเข้าไปหาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ เข้าทางไหนมาดี ครับตอนนี้ พาสิเข้าหาเห็ดครับ เบิ่งไปเบิ่งพี่น้องครับเพิ่นมาหาเห็ด กินครับผมได้อยู่บ่ครับ มาทางใดครับนี่ <laughs> บ่ครับผมถ่ายวิดีโอแล้วครับ มามามาจากทางใดล่ะครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ โอ้ยมีแต่เห็ดดอกงามครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เอ้ยแต่อ่อนซ้อนครับ
อุ้ยมันเหลือสองหลง
อ่า มีแต่ดอกงามๆ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เห็ดเห็ดเห็ดทานบ่ครับนี่
แม่นทาน
โอ้ พ่อเราบ่ครับนี่สิเมื่อบ่บัดนี้ ว้าคือ
หาแถวนี่หาโซเฟอร์
บ่ครับ
โซเฟอร์มันไปรอ
แล้วว่าคันหาอีกจักหน่อยเราสิเอาเมื่อบ่ได้ครับ แม่นครับโอ้ยตอนสอนนะครับเนาะ
หาอีกสักก่อน
แต่แต่มันน้ำกินเฮา
เอ้ยเห็ดไข่
กูห่อหมากมากกูหลงเกี่ยว
นี่ของไผ
ครับผมพี่น้องโอ้ยแต่อันสอนครับ หาเห็ดยามนี้ครับผม โอ้ยเมื่อยเมื่อยบ่แม่
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้ยเมื่อยกับมวนอยู่เนาะครับเนาะมาหา ครับผมโอ้ยเบิ่งครับพี่น้องทางเพิ่นมาหา เต็มกระบะครับคันหาโดนกว่านี้เอาเมื่อบ่ได้ครับ <laughs> ครับผม
ถ่าย ยูทูบ บ่
ครับ เดี๋ยวจังได๋ก็ <laughs> เดี๋ยวจังได๋ก็ยังพ้อกันครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปหาในป่านะครับเนาะเดี๋ยว สิเบิ่งจังได เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับเนาะมันมานะครับเด้อผู้ใดก็ได้ได้บ่ล่ะครับ อ่าครับเบิ่งพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดไข่ครับมีแต่ดอกงามครับผู้ใดมาก็ได้ครับผม ครับผมเดี๋ยวจังไดยังพ้อกันครับจะติดตามครับ ครับพี่น้อง เอาเขาจะเข้าป่ามาครับ ไปพ้อ เห็ดไข่ดอกแรกครับพี่น้อง เห็ดไข่ดอกงาม ครับเห็ดไข่พี่น้อง อ่ะดอกแรกมันหมาน คนหลายหลายครับ อ่ะไปเบิ่ง หม่องใหม่ครับหม่องต่อไป จักสิเป็นจังไดครับมื้อนี้ อยู่เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆนะครับเด้อ มื้อนี้เขาว่าเห็ดหลายครับ จักเห็ดอิหยัง ครับ อ่ะคอยติดตาม ดอกต่อไปครับ นั่นเห็นบ่ข่อยกัด ว่ามันนี่อยู่เด้ พี่น้องเลย ดอกกำลังงามๆพี่น้อง เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ แล้วพี่น้องไป เดี๋ยวสิพาไป หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คนก็หลายหลายครับ แต่ก็สิบ่เหลือหอดเฮาในบ่ <laughs> เฮ้อ อยู่ทางใด ครับพี่น้อง ป้านี่บ่เคยมาจักเทื่อครับเพิ่นพามาตัว อยู่เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ หาเห็ดซอยกันนะครับเด้อ เบิ่งซอยกันครับผม จะเฮ็ดกินได้จะเฮ็ดกินบ่ได้ผมก็ทายเอาเบิด อือก็แม่นเห็ดจะเฮ็ดอิหยัง ทายเอาเบิดคู่เห็ดครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งติดตามเบิ่ง ตลอดนะครับเด้อเบิ่งกันไปยาวๆครับ เดี๋ยวสิพาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ ทางใดล่ะเอาย่างเข้ามาเดี๋ยวนี้คือสิออกมาไวซะเดี๋ยวนี้
อะไร
ปาด เห็ดอาจารย์มันดีบุ้ย
กุญแจรถมาเอารถไปเงี้ยด้วย
กุญแจรถอยู่พุ่นพุ่นพุ่นย่างน้ำกลนอยู่พุ่น มาเห็ดจนหล่นกาตา นี่เอาให้เอามันดีนะกุญแจรถ อันนี้ อันนี้ซีเมนต์เฮ็ดนางแหล่ครับพี่น้อง โอ้ยออกหลายหลายครับพี่น้อง เฮ็ดหลังแหล่ครับพี่น้อง เอาล่ะคันเตรียมกระตาอย่าเก็บที่ล่ะ <laughs> เตรียมกระตาก็ออกไปซะก่อน <laughs> เฮ้อ โอ้ย เฮ็ดหลังแหล่ครับพี่น้องเขาเอิ้นเฮ็ดหลังแหล่
นี่ก็ลิ้นมาเต็ม
มันหล่นกระตามันสิเหี่ยทิ่ม
เห็นไหม
หึ
ลิ้นมาเต็มอยู่นี่ได้ดอกมา
เฮ็ดลิ้นหมาเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พี่น้องถ้าซื้อไปเขียนเป็นแก่
ผมก็ขึ้นหอนพี่น้องทางศรีสะเกษครับเฮ็ดเผิงยูคาครับเพิ่นเอิ้น เฮ็ดเผิงขม <laughs> เหยียบซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ครับเพิ่นว่าเฮ็ดเผิงขมเฮ็ดเผิงยูคาครับพี่น้องทางบ้านผมเพิ่นกินอยู่ แต่ผมก็ว่าสิเอาก็บ่เอาดอก แน่มึงแล้ว
แม่ไม่ได้ดอกงามๆแม่
คือหอดทั้งพี่น้องทั้งศรีสะเกษเพิ่นเด้ครับ โอ้ยมีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้องเลย พุ่นนะเพิ่นก่อยเด้ ผมเห็นเพิ่นก่อยโอ้ยผมละอ่อนซ้อนเพิ่นก่อย เพิ่นว่าอืดอืดครับทั้งพุ่น แต่ทั้งนี้มาหลายแท้ นี่แม่นเฮ็ดลังแหล่บ่นี่ ครับผมพี่น้อง ค่อยๆเบิ่งครับโอ้ยไฟเหยียบเนาะนี่ โอ้ย คันแม่น อยู่ใกล้ศรีสะเกษผมสิเก็บเมื่อยเพิ่นอยู่นี่ หลายหลาย เพิ่นว่าให้เคลียร์เอาครับเฮ็ดลังแหล่โอ้ยตามซ้อนครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับเฮ็ดเหิงยูคา มีแต่ดอกจุ่มๆแกนแกน โอ้ยคือหอดพี่น้องทั้งศรีสะเกษเด้เนาะครับเนาะ คันสิเก็บเมื่อก็ จักสีบาทจังได อ่ะคอยตามติดติดตามไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง มาพอ โพ่นเห็ดเห็ดกอบ่ครับเขาเอิ้นเห็ดกอนะครับเห็ดกอใหญ่ ครับโอ้ยดอกใหญ่เป็นใหญ่ครับพี่น้อง ออกน้ำกันสามดอกสี่ดอกครับ เบิ่งเอาเด้อ คุณนะ พี่น้องเอ้ยคุณ นั่นก็แม่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเตือนสอน นี่ก็แม่นครับพี่น้อง ก็เอิ้นเห็ดกอ เพิ่นว่านะครับเนาะทางเพิ่นเพิ่นว่าเอิ้นเห็ดกอครับ เป็นแดงๆอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้เคลียร์เอามันขึ้นมาใหม่ ครับ เห็ดกอเนาะ ครับผมโอ้ย เตือนซ่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆครับเตือนซ่อนเตือนซ่อนครับ เอาติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เห็ดกำลังขึ้นเพิ่นว่า ครับพี่น้อง หืมบาดนี้ ยังเนาะผู้ขาเห็นยังเนาะบาดนี้ มาดอกใหญ่เลย ปาดพี่น้องปาดปาดปาด หมูเห็ดไข่ครับหมูเห็ดไข่ ปาดโธ่ นี่ก็แม่นครับ เบิดโธ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ดอกใหญ่เป็นใหญ่ครับ นี่ก็แม่นครับดอกงามๆพี่น้อง เห็ดไข่ นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ย งามหลายพี่น้องงามหลาย นี่ก็แม่น โอ้เราว่ามันเบิด เออ เออเออ ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ครับสี่ดอกห้าดอก เบิ่งกันยาวๆครับ ครับตอนนี้ อาจารย์มันดีเพิ่นพอเฮ็ดปวก เพิ่นบ่ปากอยู่พี่น้อง ขุดเอาขุดเอาอยู่
ออกย้ายออกพูดเลย
ว่าอยู่ เพิ่นเฮ็ดหยังวะบ่ปากอยู่
เอาแล้วแล้ว
พู้นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาจะแล้วนะ
มีแต่เห็ดปวกฟาน
เคลียร์เบิ่งมือมันห้องเราขึ้นจากดิน
ครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นเด้อ
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
เอาอยู่ผู้เดียวเพิ่นมับมับมับอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่
เคลียร์ฮะเคลียร์ฮะเบิ่งนี่ห้องเราขึ้นจากดินนี่
ให้เก็บหน่อยเด้อคันมีเด้อ โอ้ยมีดีแต่ละนี่
นี่ขึ้นมา
อ้าว ดอกหนึ่ง
น้อยใหญ่
เมื่อเช้าก็พูดยาวอยู่
โอ้ปากอยู่พี่น้องปุ่นเบิ่ง
จริงๆเขาว่าไก่เขาว่าเรื่อยเขาว่าเรื่อย
มาเบิ่ง <laughs> ว่าอยู่เพิ่นคือบ่ไปซ้ายจักเทื่อ
นั่นดีดอกต้นกลางใหญ่
อ้าวเพิ่นมานผู้เดียวเพิ่น มันเกิดอ้อมพูนที่ไข่อยู่แม่
เกิดอ้อมอยู่ได้
เบิ่งเอาเด้อ
อ้อมอยู่เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง คนหมานคนหมาน เพิ่นเห็นเห็ดปวกฟานหมูกไง
นั่นแม่ข้างหน้าเจ้าดอกใหญ่เลย
เฮ้ย ปุ่นจนได้นอนเมียบเอาพี่น้อง จะคักบ่คัก
ที่แรกว่าหอเห็นสองดอก
เต็มตาพี่น้องเต็มตา
ถึงเขาออกเบิ่งบาทนึงเอ้า
เออ ผู้เพิ่นหมานครับผู้เพิ่นหมานอ้าวผู้เพิ่นหมานเนาะผมก็สิหาไปทางนี้ละ
เห็ดเต็มโพดนี่ดีว่า
นั่นเลยดอกหนึ่งเต็มกระตาเลย
ไปเลย เอากระตาเราไปให้เรา
มา นั่นน่ะสองดอกน่ะ
กระตาเราไปให้เรา นั่น มาแล้วเราบติ่งโอ้ย
นี่วันนี้มันเว้าไกลมาเหลือแล้ววะ
ก็ว่าอยู่แนวก็มาอยู่เฮ็ดหยังกูสู้กูสู้อยู่ อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ คนจุ่มเก็บเห็ดปวกพี่น้องบ่ปากบ่ติงอยู่โอ้ยมา
คุณดี
อะไร
ไม่งานเฮ็ดหัวเพิ่น
ยังดี
เพิ่น
เบิ่เนี่ยบ่ปากบ่ติงอยู่
ทั้งรุมเตรียมทั้งรุมออกไว้เล้ย
เฮ ย
ไม่ใช่ดอกงามๆ
เขาก็พ้นจากดิน
เราเอาแล้วแล้วมามาพอแล้วดีแล้วจะแล้ว
<laughs>
ไหวแค่จะบอกอ่ะ
เบิ่งพี่น้องโอ้ย เต็มตาพี่น้องเฮ็ดปวกฟ้านพี่น้อง เพราะอาจารย์มันดีเพิ่น
ดวงนี่มาดี
คักหลายคักหลาย
เต็มอะขอรอเลย
จนได้เมียบนอนเมียบเอาอยู่ผู้เดียว
คุณน่ะ
<laughs> มันออกมาเบิดทั้งขอบ
โอ้ยบักห่านี่ได้บักหลายหนึ่ง
งามงาม
นี่แต่จูมตัวรู้ตีหลี
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
ครับ พี่น้อง
ต้องตะขึ้นจากดิน
คุณน่ะ ว้าย
อยู่ลุ่มก็มีได้
มันออกมา มันออกมานอก
แถวตีนนั่น
อ้าวบักเท่พ่อเลยพ่อสิบหลอกบ่อยู่หั่น
เห็นบ่ซิมหัวมันเคลียร์เบิ่งนี่ดิ
เห็นสองดอกอยู่
นี่ดิดอกหนึ่ง
เนี่ย
นี่
บ่แดงซื่อๆบ่
ครับพี่น้อง
เห็นแม่
ใบไม้มันปก
เฮ็ดจังได๋จะอยู่รอโหลด
ย่างออกไปปกายหนึ่ง
จากบ่พากันเก็บโอ้บ่พากันเอา อยู่ใกล้ๆรถจอด
อืม
โอ้ โอ้ยบ่เหลืออะไรกูเลย
<laughs> เบิ่งพี่น้องโอ้ยตามดีเพิ่นเต็มกระตา
โอ้ย
นั่น
เฮ็ดปวก
เขาต้องขึ้นจากดินเขาต้องแท่งอย่างนี้ยังว่า
เพิ่นสิได้โศกเอาพี่น้องเอ้ย ครับ ข่อยก็ได้น้ำดอกมาอยู่สองสามดอกอยู่
อ้าวดูดูผู้ใดดอกนี่
จริงๆ
ดอกนี้ดอกนี้เชื่อก็หา
นี่ดิ
ออกไปนอก เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บเห็ดซะก่อนเด้อ
ไปใส่
เบิ่งครับ พักยกซะก่อนหลังจากเพิ่นเก็บเห็ดปวกบ่หั่น ข่อยเกือบเต็มทั้งสี <laughs> เฮ็ดจังไง
ทีมกันได้ผล
เอ้ย อ้าว
เดี๋ยวเบิ่งส่งพุ่น
มานมานทุกคน
ขึ้นมายังพุ่นเป็น
มันมีเฮ็ดได้ส่งทั้งพุ่นเบิ่งหั่น
จังไปบักเทมันไปเบิ่งดอนหน่อย
ตัด
นี่ว่าดอนหน่อยนี่เฮ็ดไข่ดอกไงมันเห็นไหม
เฮ็ดไข่ล่ะเฮ็ดไข่อยากอยากอยากบานเบิดด่ะเนาะ
อ้าวบักติมคือไปได้
อ้าวหมู่นั่นก็ยังว่ากูไป
เฮ็ดไข่ก็อยู่กลาง นี่อยู่ท้ายรถนี่
เฮ็ดกอเอาอยู่วางนี่
นี่นี่นี่ก็ย่างไปบ่ได้เอาอันทั้งไป
เกเรก็รออยู่เอ้ยหานี่ ตอนสอน
ทำกันเนี่ยเต็มตาคือหมู่เลยเด้อ ว่ากีฬาไอ้ปัง
อ้าว
เฮ้ยแต่กูแต่ขี้หลา
เอาอยู่ได้
คนมานี่พี่น้อง
ยังตายแต่
อ่ะถาเบิ่งครับถาเบิ่งอีกรอบหน้า
ก็หัวไว้
ไปพอเอาตีมนี่ส่งกันที่เฮ็ดไข่ส่งกันแกให้นั่นแกปลาเลยทั้งต้นอย่างนั้น
โอ้ยหมู่นั่นข่อยได้มองเดียวนั่นสิบ สิบสามดอก
ลงไปน้ำมึง
มองเดียวสิบสามดอกอยู่ข้างค้อนนั่น
ที่เฮ็ดไข่บักลายนึงส่ง
กำลังจุ่มๆซ้ำโอ้ย
ก็อยู่รอเขาขุดเอาต่อ
ตะบูติบีเนาะ
ก็บ่ถือไปได้ตาตัวนี้
ตาตาหน่อยตาหน่อย มีหลายตา
ก็สั่งใหม่ก็
ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกดอนหนึ่งครับดอนนี้
เก็บเห็ด
หลายเติบ
หนูเฮ็ดกอดอกหนึง
กอใหญ่เลย หนึ่งแดง
ครับพี่น้อง ย่างมาเรื่อยๆ นั่น พี่น้องจะว่าเฮ็ดหยังหั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่น นั่นก็แม่น โอ้ยเห็ดละโงกเหลืองฮะ นี่ก็แม่น ไข่ก็มีโอ้ย นี่เอาเข้าไป เห็ดละโงกครับ ไข่เห็ดละโงกก็มีครับ นั่น โอ้เลยหักซ้ำ ครับ แนมมาพอดี มีไข่พร้อม โอ้ย ไข่เห็ดละโงกครับ เฮ้ยโอ้ย เห็นเห็ดละโงกจามเลย นี่ครับดอกนึงโอ้กำลังงามครับพี่น้อง ครับ งามเป็นงามครับพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกครับ มา รอบสองสีคือเนี่ยครับเครื่องถังสีแล้วครับ ไปออกไปหาหมู่เพื่อนกัน ไปครับไป เบิ่งพี่น้องโอ้ยเขาเคลียร์แตกเบิดแถวนี้ เห็ดมันออกคักหลาย เขาเคลียร์จนแปลน เตือนซ่อนครับเห็ดเขาเจ้าเอาเมื่อนะ ไปครับไปไปเบิ่งกันยาวๆครับ ครับพี่น้องตอนนี้เราได้มาพอ หมู หมูเห็ด เห็ดทานครับ หลายเป็นหลายครับพี่น้อง โอ้ย คุณนะ หลายดอกนึงพี่น้อง คุณคุณทั้งในคุณ มาเบิ่งครับเห็ดทานเห็ดทานมีแต่ดอกใหญ่ ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย หกดอกครับพี่น้อง นี่ก็เห็ดทานดอกนี้ พี่น้องเอ้ยตอนซ่อนบ่ เออ เฮ้ยมาเอาเห็ดทานเนาะ ครับพี่น้องหกดอกครับ อ่ะ เบิ่งกันต่อไปครับ หาดอกต่อไป พอแล้วครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องพี่น้อง เต็มเลยครับ มีแต่ มีแต่เห็ดทานครับดอกขึ้นใหม่ๆพี่น้อง มีแต่เห็ดถ่านครับพี่น้องโอ้ยหลายคักหลายคักครับพี่น้องเอ้ยพี่ครับยายว่าแม่นเบิดเลยแม่นเบิดครับพูดนะออกไปพูดออกมาพี่พี่น้องพูดนะออกมาเบิดพี่น้องแม่นเบิดพี่น้องเก็บไปก่อนคนที่มาหาเก็บกองไว้ให้ก่อนครับเก็บกองไว้พี่น้องเก็บกองไว้ <coughs> เก็บกองไว้ครับป่าเห็ดถ่านครับโอ้หลายครับโอ้ยพี่น้องแม่นเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ยครับผมครับมาเบิ่งเด้อบัดนี้โอ้ยเป็นหมู่เด้อพี่น้องเอ้ยหลายคักพี่ว้าตอนสอนพี่น้องมีแต่เห็ดถ่าน เก็บเห็ดถ่านโอ้ยหลายเป็นหลายพี่น้องเอ้ยยายกันอยู่พุ่นเดี๋ยวพี่น้องให้เขาเก็บจักบาทก่อน
คิดน้ำเล็กโอ้ยตายแล้วกินไม่ได้ไปกินไม่ได้กินกิเลสทุร่างหลาย
<laughs> เฮ็ดทุเรศทุรังหลายอนุแล้ววะ
มาเกลียดมาเกลียด
<laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกไม้ไหมมีแต่เห็ดถ่านครับพี่น้องโอ้ออกไปเบิดทุกหม่องครับพี่น้องเห็ดถ่านหลายครับพูนนะเก็บกองไว้ก่อนครับพูนนะจนสอนว่าพี่น้องพูนนะเก็บกองไว้กองไว้จังเอาแม่นเบิดตัวนี้โอ้มันปลูกไว้พี่น้องเอ้ยโอ้ยยายมาพี่เบิด โอ้ย ท่านได้ใส่ถังพอดอกอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาถังขึ้นมาใส่เนาะ เก็บกองไว้ก่อน หลายหลาย โอ้ย หลายเป็นหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยยายออกไปปุ่น อ้อมเลยพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนกัก เดี๋ยวครับเขาเอาถังมาใส่ก่อนเนาะ มันสิบ่เบิด เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เห็ดถ่าน ประมาณสามสิบดอกครับพี่น้องกลุ่มนี้ <laughs> นี่แต่ดอกใหม่ๆจุ่มๆพี่น้องโอ้ย สามสิบกว่าดอก โอ้ยแต่ซ่อนหลาย เอาไปใส่ม้วนเก็บไว้กันครับ ดอกเขาเก็บไว้บักหลายกองเก็บเอง เนี่ยว่าท่านเบิดอยู่ ว่าท่านเก็บเบิดอยู่เดี๋ยวเก็บเบิดก่อน จะเอาไปใส่ไหม
แหน่บ่ได้เป็นตา
มาเด้อมาเก็บเห็ดถ่านบัดนี้ โอ้หมูนี่สามสิบกว่าดอก โอ้ยออกอ้อมโพนเลยพี่น้องคุณนะเนี่ยไปนี่เห็นเบิดเลยนี่
เก็บน้ำแม่คุม
มา มามารอเบิ่ง มันขึ้นไหม
เก็บเบิดหรอบ่
จักมันย้ายออกมา มาเบิ่งมาเบิ่ง
เจอเก็บแล้วเนี่ยห้าบ่ปก มันย้ายไปไหน
โอ้ ครับ เดี๋ยวมันเก็บไว้ครับ หลายครับพุ่นนะ
ไข่ไม่มี
เห็ดถ่านครับ
ไข่ไม่มีได้ค่ะ
จักดอก
ของ แบบง่ายเลย
เดี๋ยวนะ เก็บเห็ดทานเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ผม <laughs> กองไว้กองไว้ มาเอาเถอะเดียว เต็มพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปพี่น้องไปหมองไหม ไปต่อไปต่อ เลยล่ะ เห็ดโต เนี่ยครับไข่เห็ดละโงกครับ ไข่เห็ดละโงก สองไข่ ไข่เห็ดละโงกครับ โอ้ หลายเป็นหลายครับเต็มตาเต็มถังอีกแล้ว ครับไปต่อไปต่อ ติดตามชมกันยาวๆไปเลยครับ อ้าว สวยแหละ โอ้ยมองไส้บันพี่น้องเลย หล่นถัง โอ้ย ตายแล้วไม่มีที่ใส่เลย ยังเหลืออีกหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ ถอดเสื้อใส่เอาผมจักพี่น้อง ติดตามนะครับเด้อ เอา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 เมื่อเมื่อถอดเศร้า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 
อืม
ไม่มองใส่แล้ว
เออเสียกับพาดไปซื้อมัดหู
ผู้ถอดเสื้อใส่กับพ่อโอ้ยตายแล้ว จะไม่มองใส่แล้วพี่น้องโอ้
อะไรอะไรบ่
พ่อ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 เอาไว้ก็เจ้าซะ ผู้ใดก็เศร้าเอาละครับจะไม่มีแนวใส่ล่ะ เอ้ย
ให้หนู
เฮ็ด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 
หมู่กันนี่
หมู่เดียว
หมู่เดียว
เออ โหดหลาย เท่าอย่างไรล่ะ มีแนวใส่แล้ว
เออเอาเสือ
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาบอมเจ้าเอออาจารย์ดีลงทุนบาทนี่เอาเสือห่อได้บาทนี่ก็ข่อยได้เสือมาอีกตัวหนึงก็จะเฮ็ดเบียร์คือกันอยู่
ยังได้เพิ่งได้ตีม
โอ้ยเฮ็ดไก่มาโปวดแท้ มองเดียวบ่หั่น
เออ
ว้ายเฮ็ดไข่ เออพี่น้องเอ้ย
เก็บกองเลย
เอาบักบ้า
แม่นโพดแม่นโพดนะพี่น้องเนาะ
มันติหลังไปมัดหยัง
เก็บเอาเก็บเอาบ่มีหมองใส่ละข่อยพอแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่อันซ่อน
อยากให้บ้านพิซซ่าบ้านนี้
<laughs> ไปเทไปได้ถ่ายรถเก๋งวะ <laughs> โอ้ยไปไปพี่น้องไปไปพอแล้วพอแล้ว